คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะคะ ใช้2สิ่งนี้นำทางได้เลยค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือความรักนั่นเองนะคะ ที่สำคัญที่สุดวันนี้คุณจะต้องรักตัวเองก่อนค่ะ ในทุกๆวันนะคะ คุณเคยบอกรักตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะ สิ่งที่มันจะทำให้คุณมองเห็นเส้นทางนะคะ เหมือนเป็นไฟส่องนำทาง คุณจะต้องมีความรักให้กับตัวคุณเองก่อน แล้วก็แผ่ความรักนั้นออกไปให้กับทุกสรรพสิ่งนะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มองเห็นเส้นทางที่คุณปรารถนาแน่นอนค่ะ และก็สิ่งที่สองเลยนะคะ ก็คือใช้ความกตัญญูนะคะ ความกตัญญูนั่นก็คือการรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในชีวิตของคุณนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องขอบคุณกตัญญูนะคะซาบซึ้งกับตัวคุณเองก่อนนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ และก็แผ่ความกตัญญูนั้นออกไปสู่โลกใบนี้นะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในตัวคุณนะคะ ร่างกายของคุณอวัยวะทุกสัดส่วนของคุณนะคะ และก็คนรอบข้างนะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ และก็ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของนะคะ เครื่องใช้นะคะ ธรรมชาติอากาศอะไรก็ตามนะคะ และการที่เรานะคะ งงๆกับชีวิตนะคะ สงสัยกับชีวิตและก็ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่เคยใช้สองสิ่งนี้เป็นไฟส่องนำทางค่ะ ถ้าวันนี้คุณได้รู้แบบนี้แล้วนะคะ ใช้สองสิ่งนี้นำทางชีวิตของคุณนะคะ และชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความรุ่งเรืองและอยากได้อะไรก็ได้ตามสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนค่ะนำไปใช้กันได้เลยนะคะ ฝึกฝนเรียนรู้ลงมือทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ